จับอาบน้ำ จะนี่สู้อะสู้ใช่ไหม หยุดนะ ไม่ต้องเลย ต้องอาบน้ำวันนี้ตัวเหม็นมากเลยเนี่ย ไม่งั้นไม่ให้มานอนด้วย เข้าใจไหม เข้าใจที่แม่พูดไหม นั่นนั่นสู้สู้สู้ไหมสู้ใช่ไหมสู้ นี่ สู้ใช่ไหม โอ้โห จะฟ้องป๊าป๊าคอยดูนะจะฟ้องป๊าป๊า จะฟ้องเหมือนตัวเองไม่ฟ้องป๊าป๊าเลย จะไปซบป๊าป๊าด้วย นี่ กิ๊กกิ๊กเบย ไปให้พ้นเลยเอาไปอยู่วัด ไม่ต้อง ไปเก็บผ้า ไปเก็บผ้าเลย จะเอาไปส่งวัดอยู่กับหลวงตา ไปไหม โอ้เก่ง นี่บ้านเขา ไปเลย นี่บ้านเขาเขาไล่ไปอยู่วัดแล้ว หอบเสื้อผ้าหอบปลาไปเลย ไปเลยจะไปส่ง เดี๋ยวฮาวาย มาเอาแซลมอนไปส่งวัดด้วย แม่ไม่เอาละ เก่งนี่ หาเรื่องนี่ ขี้ฟ้องเลย นี่แน่ นี่ ไปอยู่วัดเลย ไปอยู่วัดไปอยู่วัดเลย ดู ให้ยันห้าแถวมาแล้วนั่น ไม่เอา ไปอยู่วัดเลยนี่ ให้ไปอยู่วัดเลย อืมไม่อยู่ด้วยแล้วไม่อยู่ด้วยแล้วจะฟ้องป้าป้าด้วย ตัวเองไม่ต้องไปฟ้องป้าป้าก่อนเขานะ ตัวเองอะ ไม่ต้องฟ้องป้าก่อนเขาเลย ไม่ต้องทำหน้าน่าสงสารเลย โถ่เอ้ย แมวกำพร้า แมวกำพร้า ไปอยู่วัด ไปเลย ไปอยู่วัดเลย ไปอยู่วัดเลย ไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้ว คุยด้วยก็ไม่ได้ ไม่เลี้ยงละ กินก็จุ เออ ทำไมอะ ไปเลยนี่ ไม่ต้องมาตบ ไปอยู่วัดนี่